ถ้าเราเจอคน3แบบนี้ เราคิดว่าเราควรจะทำดีกับใครมากที่สุดครับ เพราะถ้าอยากจะทำดีต้องทำดีให้ถูกคนนะ อย่าไปทำความดีเพื่อคิดที่จะเอาชนะใจใคร และเราจะหวังให้คนทุกคนบนโลกนี้มารักเรา มันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งในชีวิตเราเนี่ยก็จะเจอคนอยู่3แบบ แล้วเราควรจะทำดีกับคนแบบไหนมากที่สุด คนแบบแรกเลยก็คือคนที่รักแล้วก็เห็นคุณค่าของเรา คนพวกนี้ถ้าเราเจอนะ เราควรจะแคร์ความรู้สึกของเขาให้มากๆ ทำดีกับเขาแล้วก็ให้ความสำคัญกับเขาให้มากๆไว้ เพราะถ้าเรายิ่งทำดีให้เขา เขาก็จะยิ่งรักเรามากขึ้น แล้วถ้าหากเราทำตัวแย่ๆใส่เขาล่ะ เขาไม่มีทางโกรธเราหรอก แต่เขาจะคอยตักเตือนแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจเราแทน คนที่สองที่เราจะเจอก็คือคนที่เขาเฉยๆกับเรา คนบางคนเขาก็ไม่ได้เกลียดเราแล้วก็ไม่ได้ชอบเราเลยซะทีเดียว แต่เขาก็ไม่ได้รักเราด้วยเหมือนกันนะ ถ้าเราไปทำดีกับคนประเภทนี้เขาก็จะชื่นชม <laughs> แต่เมื่อไหร่ถ้าเราทำผิดพลาดมานะ คนพวกนี้แหละจะคอยซ้ำเติมเรา แต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังไปนะครับ เพราะบางทีเขาก็จะใจอ่อนสามารถเปลี่ยนใจมารักมาชอบเราได้เหมือนกัน แต่ไม่ต้องพยายามนะครับ จงทำดีในแบบที่เป็นตัวของตัวเราให้มากที่สุดก็พอ ประเภทที่3คือคนที่เขาไม่ได้รักแล้วก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของเรา ต่อให้เราจะไปทำดีกับเขามากแค่ไหนนะ เขาก็ไม่เคยมองเราดีในสายตาเขาหรอก อย่าไปเสียเวลาที่จะทำอะไรให้กับคนกลุ่มนี้เลย ก็เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ เรากำลังทำดีผิดที่ผิดเวลาและผิดคนอยู่ พวกเราครับ ถ้าเรากำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนทั้งโลกเขามารักเรา มันจะทำให้เราเหนื่อยเปล่าแล้วก็เสียเวลามาก หยุดเถอะหยุดพยายามเป็นที่รักของคนทุกคน เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าคิดจะทำให้เปลี่ยนเป็นไปใช้เวลากับคนที่เขารักเราแทน แล้วก็ทำให้เขามีความสุขจะดีกว่า อย่าไปลดคุณค่าของตัวเอง เพื่อหวังให้ใครมองเห็นความเสียสละที่เราทำให้ เพราะเขาจะยิ่งมองเราดูด้อยค่าลงไปอีก แล้วเราจะลดคุณค่าเพื่อคนแบบนั้นไปทำไมล่ะครับ เพราะสำหรับคนบางคนความดีซื้อใจเขาไม่ได้ ดังนั้นจงเลือกทำดีให้ถูกคนถูกที่และก็ถูกเวลา